สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สู่ขู่สู่คน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายของพ่อเบลเช่นเคยนะครับ พี่น้องพิกัดอยู่บ้านหนองบัวน้อยตำบลนาดานอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำภูเฮาครับมื้อนี้พ่อเบลเพิ่นจะเอาควายมาฝากจักตัว ฝากพี่น้องเฮาจักตัวนะครับ เข้าไปสอบถามกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ แนะนำชื่ออีกนะครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อเบลนะครับ บ้านหนองบัวน้อยตำบลนาด้านอำเภอสุวรรณคูหาหนองบัวลำภูนะครับ
ครับมื้อนี้เฮาเอาควายมาฝากพี่น้องเฮาจักตัวครับผม
ห้าตัวครับเมื่อน่ะ
มื้อนี้ห้าตัวเนาะครับ ครับห้าตัวเนาะครับ เป็น ควายแม่
แม่ลูก
แม่ลูกเบิดเนาะครับเนาะ
บ่อันตรงนั้นแม่มานเบิด
แม่ม่านเบิดเนาะครับผม ครับ
แม่ลูกแม่โคมเดียวนี่แหละ
ครับ อันนี้
พร้อม
ครับโคมนี่เป็นสายพันธุ์ใดครับผมนี่
ควายบ้านๆเฮานี่แหละครับ
อ๋อควายบ้านๆเนาะครับ เบิ่ง ครับ ความสูงหลายปานใดครับ วัดให้พี่น้องเฮาเบิ่งดูครับ
โอ้ความสูง
ครับ มาวัดเบิ่งกันเลยครับมื้อนี้ พี่น้องเฮาสอบถามกันมาหลายเนาะครับมื้อนี้สิวัดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเนาะครับว่า
บ่ให้มันผิดพลาดเนาะ
ความสูงบ่ให้กันผิดพลาดนะครับ ครับ
134บวกนะครับ
133 34บ่ครับ
134บวก
ครับ134บวกครับผมนี่ครับวัดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเลยครับ พี่น้องครับนี่ครับ ครับนี่ครับ ครับ สถานะในท้องมีหรือบ่ครับนี่
แม่นครับท้อง
ท้องของพ่อพันธุ์ใดไว้ครับผม
พ่ออยู่พ่อบ้านๆเหรอครับพ่ออยู่นี่แหละ
พ่อบ้านๆเนาะ
แม่นพ่อลูกประกัน
ครับ
ลูกของลูกภูพญานะครับ
อ๋อครับท้องได้จักเดือนแล้วครับ
ท้องได้8 เดือนแล้วครับ
8 เดือนแล้วเนาะครับผมครับ ครับงามๆเลยครับ แม่นี่อายุหลายปานใดครับผมนี่
อันมันหักก็ได้ลูกแรกนี่แหละครับ
อ๋อได้ลูกแรกเนาะครับ ลูกมันเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับผม
ตัวแม่ครับ
เป็นตัวแม่เนาะครับ ประมาณจักเดือนแล้วครับนี่ลูกมัน
ลูกมันก็ที่10กว่าเดือนแล้วครับ
อ๋อ10 เดือนเนาะความสูงหลายปานใดลูกมันนี่ครับผม
ความสูงมัน110บ่ครับ
110เนาะ สายพันธุ์ใดครับลูกมันนี่
ลูกมันพ่อบ้านเสืองครับ
อ๋อครับครับพ่อบ้านเชิงเนาะพ่อคุ้มฝูงเนาะครับเนาะ
พ่อคุมฝูงนะครับ
ครับ สวยๆงามๆด้วยลูกมันครับผมนี่ครับ แน่นดีครับนี่ครับ มีขวัญนะครับ มีขวัญงามๆด้วยครับนี่ลูกสาวของแม่ตัวนี้เนาะ ลูกแรกเนาะครับ
ลูกแรก
ลูกแรกครับนี่เป็น ควายแม่นะครับนี่งามๆด้วยครับนี่ครับขวัญ ครับนี่ขวัญงามๆด้วยครับขวัญเกี่ยวมาขวัญหาบเงินหาบทองครับสีงามครับนี่ครับ ครับ ครับมาเบิ่งอัตลักษณ์ของแม่ใหญ่นี่ครับแม่ตัวนี้ครับนี่ครับ เบิ่งอัตลักษณ์ครับ อัตลักษณ์ตาแก้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับเนาะ ครับนี่ครับเล็บตีนเล็บขาบ่ทกบ่ถอนเนาะครับเนาะ
บ่ทกบ่ถอนครับ
ครับบ่หางบ่ดอกเนาะครับเนาะ
แม่นเรียบงามพร้อม
ครับเล็บงามครับผม ครับรับประกันทองเนาะครับเนาะ
ครับรับประกันท้อง
รับประกันทองครับเด้อครับแม่นี่ครับ เบิ่งครับ เปิดราคาหลายปานใดครับผมนี่
เปิดไว้12ครับต่อรองได้นะครับ
อ๋อเปิดไป12ครับนี่ครับ พี่น้องเฮาเห็นแล้วก็สนใจก็ทัก พ่อเบลเข้ามานะครับมื้อนี้เพิ่นเอาควายมาฝากเฮาเป็น แม่ งามๆเลยครับนี่ครับดำดีครับนี่ครับเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดครับนี่ครับ ครับลำตัวในหนาดีครับ ลำตัวสันหลังดีใหญ่ดีครับผมนี่ครับงามๆเลยครับ บอกเบอร์โทรพี่น้องเฮาอีกนะครับผม
089
089
937
937
6912
6912นะครับ
พ่อเบลนะครับ
พ่อเบลครับติดต่อเขามาได้นะครับผมเบิ่งครับเบิ่งบักพร้าวใหญ่ดีครับนี่ครับ เบิ่งท้ายนี่ครับเบิ่งท้ายใหญ่ดีครับ ครับ โอ้ครับนี่เดี๋ยวเราไปชมต่อไปครับผม ที่สองกันเลยครับผม ครับแม่นี่นี่ สายพันธุ์ใดครับ
ใส่ของกลมเนี่ยแม่มัน
ของกลมเนาะครับเนาะ ความสูง
129ครับ
129ก็วัดไปแล้วเนาะ
แม่นครับ
วัดไปให้เบิ้งแล้วครับนี่หรือว่าจะวัดให้เบิ้งอีก
วัดอีกก็ได้
ก็ได้ครับวัดให้ พี่น้องเกษตรกรเขาเบิ้งอีกครับนี่ครับ ว่ามันสูงส่ำใดแม่นี่นะครับเนาะครับ
29บวกที่30นี่ละ
29บวก30เนาะเป็นแม่นาง
ครับ
ท้องลูกแรกมันบ่ครับนี่
ครับลูกแรก
ลูกแรกท้อง กับพ่อพันธุ์ใดไปครับ
ก็รุ่งเจริญบ่ครับ
ของ ลุงเจริญเนาะมีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ
มีแต่ใบเพราะว่าทับตัว
อ๋อมีแต่ใบทับตัวเนาะครับเนาะนี่ครับเดี๋ยว มีใบเดี๋ยวผมจะเอาใบให้เบิ้งเนาะ ครับนี่ครับใบของ พ่อพันธุ์ลุงเจริญนะครับ มณีฟาร์ม ควายงามเมืองอุดรของเฮานะครับเนาะครับนี่ครับสวยๆงามๆเลยครับนี่ครับ เบิ่งเพิ่นทับตัว วันที่ เริ่มผสมนะครับวันที่10 สิงหา 64วันคลอดก็ ที่20 มิถุนา65เนาะครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับแม่นี่นะครับ กับผสม ได้ ทับโตแม่นบ่ครับ
ทับโตครับ
ทับโตได้แล้วเบิ่งอัตลักษณ์ครับ เบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับ เบิ่งสวยๆงามๆเลยครับนี่ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับ เบิ่งเล็บตีนนะครับนี่เล็บตีน บ่มีหม่องตีเนาะครับเนาะ บ่มีหม่องตี ครับนี่ครับลำโตยาว ลำใหญ่ดีครับนี่ สวยๆงามๆเลยครับนี่ครับโตยาวดีครับนี่ครับ เป็นแม่นางเนาะครับเนาะ
ครับเป็นแม่นาง
ครับอายุได้จักปีแล้วครับนี่แม่นางตัวนี้
3 ปีแล้วครับ
3 ปีเนาะครับเนาะครับ ขาบ่ทกบ่ถอนแม่นบ่ครับ
บ่ทกบ่ถอนบ่ดอก
บ่ดอกหางบ่ดอกเนาะครับลำแข้งลำขาดีเนาะครับนี่ครับสวยๆงามๆเลยครับพี่น้อง มีขวัญครับขวัญเกี่ยวเป็นขวัญหาบเงินหาบทองนะครับนี่ครับ นี่สวยๆงามๆเลยครับพี่น้องครับเห็นแล้วก็เบิ่งเอานะครับมักหรือบ่มักก็ติดต่อเข้ามาหาพ่อเบลกันได้เลยครับพี่น้องครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้ครับ ครับสวยๆงามๆเลยแม่นี่ครับผม งามครับ เปิดราคาหลายปานใดครับ
95,000ครับ
95,000ต่อรองได้เนาะครับผม
ต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้ครับผมนี่ครับแม่นางสวยๆงามๆเลยครับนี่ครับแม่นาง ท้องลูกแรกเนาะครับอายุได้3 ปีสูง 129บวกเนาะครับ
29
ครับ อัตลักษณ์เด่นชัดนี่ครับสวยๆเลยครับนี่แม่นางตัวนี้ครับซื้อวางได้ครับนี่มีซื้อแล้วบ่ครับ
ปุ้มปุ้ยครับ
แม่ปุ้มปุ้ยครับผมนี่ครับแม่ปุ้มปุ้ยครับไผเห็นแล้วก็จับจองมองหากันนะครับจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่คอกกันนะครับ ครับตัวต่อไปเลยครับผม ครับมาชมตัวที่3กันเลยครับ ครับ อันนี้ สายพันธุ์ใดครับ
พันธุ์ไทยอันนี้เหรอครับ
พันธุ์ไทยเนาะครับเนาะเป็นพันธุ์ไทยครับ ความสูงหลายปานใดครับนี่ครับ
136ครับ
136ครับได้วัดเบิ่งไปแล้วมันบ่ครับ
วัดเรียบร้อยนะ
ครับวัดเบิ่งเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ครับอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับพี่น้องครับเบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับเล็บตีน
เรียบสวย
เล็บสวยลำแข้งลำขาดีบักพร้าวใหญ่เนาะครับเนาะครับสวยๆงามๆเลยตัวนี้ครับ แม่ นี่อายุได้จักปีแล้วครับนี่
ได้4 ปี 5 ปีนี้ 5 เข้า
ครับ
5 ปีละ
ครับ ผสม พ่อพันธุ์ใดไว้ครับนี่มีท้องแล้วบ่ครับนี่
พ่อกรมปศุสัตว์ครับ
พ่อกรมปศุสัตว์นะครับ
ผสมหลอดปศุสัตว์เนี่ย
อ๋อผสมหลอดปศุสัตว์ได้จักเดือนแล้วครับผม
ได้8 เดือนบ่ครับ
อ๋อได้8 เดือนแล้วเนาะครับเนาะครับ ครับได้8 เดือนครับพ่อกรมปศุสัตว์นะครับพี่น้องครับได้8 เดือนพ่อพันธุ์ใหญ่ดีครับงามครับนี่ครับ สวยๆนะแม่นี่ก็งามครับ เบิ่ง รอบตัวนะครับ หมุนจักบาทดูครับผม ครับเบิ่งท้ายครับท้ายงามครับ ท้ายใหญ่ดีครับนี่ครับ เบิ่ง ลักษณะเด่นชัดครับผมสวยๆงามๆเลยครับนี่ครับ เบิ่งครับผมจะถ่ายรอบให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันนะครับ
ย่านกล้องจักหน่อย
ครับย่านกล้องแหน่จักหน่อยเพิ่นบ่เคยเข้ากล้องครับผมครับเดี๋ยวคอยเบิ่งคอยถ่ายไปเนาะครับพี่น้องเพื่อจะให้ พี่น้องเฮาได้รับชมได้รับเบิ่งกันเนาะครับว่าเพื่อจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่คอกกันเนาะครับเนาะครับสวยๆงามๆเลยครับนี่ครับเบิ่งท้ายบักนาวตัดครับผมนี่ครับโค่นหางใหญ่พ่วงหางดีเนาะครับประกันท้องเนาะครับผม
ประกันครับ
ประกันความสูงประกันท้อง ครับผมแล้วก็หางบ่ดอกบ่ทกบ่ถอนแม่นบ่ครับ ครับผมนะครับแม่นี่งามๆเลยครับแม่นี่เป็นลูก ที่ใดครับในท้อง
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองครับผมนี่ครับแม่นี่ครับครับงามๆเลยครับเด่นชัดครับผมเบิ่ง ลำแข้งลำขา อ่างใหญ่นี่ครับสวยๆงามๆเลย พ่วงหางดีครับนี่พ่วงหางใหญ่เลยเขาครับผมนี่ครับ นี่ครับสันปะบูข้อปะเข็งครับผมนี่ครับเบิ่ง ครับสันใหญ่ดีครับผมเปิดราคาหลายปานใดครับ
97,000ครับ
97,000นะครับผม97,000ครับ97,000ครับผมต่อรองได้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ต่อรองได้ครับผมนี่ครับงามๆเลยครับแม่นี่ครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหากันเพื่อว่าจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่คอกกันนะครับพี่น้อง ครับเบิ่งแล้วก็ติดต่อพ่อเบลเข้ามาคือเก่าแล้วครับ บอกเบอร์โทรอีกนะครับผม
089
089
937
937
6912
6912
พ่อเบลนะครับ
พ่อเบลนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับผมครับตัวต่อไปเลยครับผม โอตัวที่สี่ครับผม อยู่ในบ้านครับผมนี่มันหลายจุดนะครับคุ้ยเอาไว้หลายจุดครับ ครับ เราก่อเพิ่นมาจะใส่ครับแม่ตัวนี้ครับ
โอ้แม่บ้านเฮานี่ละ
แม่บ้านๆเนาะครับเนาะ ครับความสูงหลายปานใดครับ
129ครับ129
129รับประกันความสูงเนาะครับเนาะ129นะครับประกันความสูง ครับนี่ครับ หางบ่ดอกขาบ่ทกบ่ถอนเนาะครับเนาะ
บ่เล็บงามอีกต่างหาก
เล็บงามครับเล็บกอดห่มดีครับผมนี่ครับลำแข้งลำขาดีครับสวยๆงามๆเลยครับนี่ ครับ ท้องได้จักเดือนแล้วครับผม
10 เดือน 20 วัน
ครับ10 เดือนใกล้จะออกแล้วเนาะครับเนาะนี่อ่างใหญ่ท้องใหญ่ใกล้จะออกแล้วครับไผได้แล้วก็ได้ลูกเลยครับนี่ครับซื้อหนึ่งอาจจะได้สองเลยครับนี่ครับบ่ต้องเลี้ยงโดนนะครับจะได้ลูกเลยครับนี่ครับ
เลยกำหนดคลอดมาได้3 มื้อแล้วนะ
ผสมกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับผม
พ่อของกรมครับ
พ่อของกลมนะครับผม
ทับเองเลยแม่น่ะ
ทับ
ทับของกรมนะครับหลอดน่ะผสมให้เองเลย
โอ้ครับครับ ทับเองนะครับ ครับครับ ครับหนังหนาซาใหญ่ดีครับ ลำใหญ่ดีครับนี่ครับโตใหญ่ดีครับผมนี่ครับอ่างใหญ่ดีนะครับนี่ครับเบิ้ง รอบท้ายนะครับเดี๋ยวจะท้ายรอบท้ายให้พี่น้องเฮารับชมกัน ครับเบิ้งบั้นท้ายนะครับนี่ครับ สวยๆเลยครับนี่ครับ ครับงามๆเลยครับนี่ครับ
มันอยากตื่นแน่น้อยเคยพ่อแขก
หมุน เอาหมุนเบิ้งเจ้าบานนะครับนี่หมุนยางเจ้าบานนะครับ ครับ ครับเบิ่ง อัตลักษณ์เด่นชัดนะครับนี่ครับเบิ่งครับท้ายใหญ่ดีครับอ่างใหญ่ครับนี่ครับ ครับ อัตลักษณ์เด่นชัดครับนี่ครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเอือบักเผาใหญ่ครับนี่ครับ สันปะบูข้อประเคียงหูใบตองสาดครับผมนี่ครับใหญ่ๆงามๆเลยครับอ่างใหญ่ดีครับนี่ครับนมซีเต้าครับผมนี่ครับท้องใหญ่ใกล้จะออกแล้วครับนี่ได้10 เดือนแล้วแม่นบ่ครับ ครับ
เดือน20 วัน
ครับ10 เดือน20 วันนะครับนี่ครับเบิ้งท้ายบั้นท้ายบักนาวตัดครับผมนี่ครับสวยๆเลยครับนี่โค่นหาง งามเงาใหญ่ดีครับนี่ครับ ให้ลูกดีเป็นลูกที่ใดครับนี่ในท้อง
ลูกที่สาม
ลูกที่สามครับผมนี่ครับ ลูกที่สามครับแม่นี่ครับเบิ้งครับงามๆเลยครับนี่ครับ เขาเปิดราคาหลายปานใดครับ
69,000 69,000
69,000 บาทนะครับต่อรองได้แม่นบ่ครับ
ต่อรองได้
ครับนี่ครับเกษตรกรเขาเห็นแล้วก็สนใจมองหาเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับนี่สวยๆงามๆราคาถูกๆครับผม 69,000 บาทนะครับเห็นแล้วก็จับจองเร็วๆด่วนๆครับผม ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่ กล่าวคำว่าสวัสดีครับเบอร์